สวัสดีค่ะมาพบกับครูฮวงนะคะใน Daily English ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพูดถึงภาษาอังกฤษที่เราเจอในชีวิตประจำวัน แล้วก็เป็นคำที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีบ่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำนี้ค่ะคำว่า quality time เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยนะคะไปเปิด IG หรือว่าเปิด Facebook ต่างๆเนี่ยนะคะจะมีการถ่ายภาพและมีภาพประกอบแคปชั่นว่า quality time เคยสงสัยไหมคะว่า quality time เนี่ยที่แปลว่าเวลาคุณภาพเนี่ยมันเป็นเวลาแบบไหนกัน Quality time นะคะเป็นช่วงเวลาดีๆค่ะที่เราเนี่ยนะคะให้กับครอบครัวให้กับเพื่อนโดยที่เราเนี่ยนะคะนั่งคุยกันเรื่อยๆอะค่ะไม่รีบเร่งไปไหนเราจะเรียกช่วงเวลาอันนั้นว่า quality time quality time เนี่ยนะคะจะตรงข้ามกับคำว่า quantity time quantity time ก็คืออาจจะให้เวลามากมายเลยนั่งคุยกันทั้งวันแต่รู้สึกว่าไม่แลกใจกันเลยอะแต่ถ้าเป็น quality time นะคะอาจจะอยู่กันสบายๆนั่งคุยกันทานขนมด้วยกันคุยเล่นกันไปจิปาถะในชีวิตประจำวันหรือการนัดเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันหลายปีมาเจอกันเราก็เรียกช่วงเวลานั้นที่เราให้กับเพื่อนในการนั่งคุยคือ quality time ยกตัวอย่างการใช้นะคะคำว่า quality time เช่นบอกว่า She give quality time rather than quantity time to its task, whether it be writing, cleaning the house and tending the children. ประโยคนี้นะคะก็แปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาทุ่มเทให้เวลากับทุกสิ่งทุกอย่างในแต่ละงานที่เขาทำเลยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนนวนิยายนะคะหรือการทำความสะอาดบ้านนะคะเวลาที่ทำงานบ้านก็ทุ่มเทมากเลย quality time ให้กับ cleaning the house เลยรวมถึงการ tending the children ก็คือเลี้ยงลูกก็ทุ่มเทให้กับลูกสุดๆก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ quality time มากกว่า quantity time นั่นเองนะคะอีกคำหนึ่งที่เจอใน daily English บ่อยๆเลยนะคะก็คือคำว่า put someone to sleep การที่เราเนี่ยนะคะใช้คำว่า put to sleep ต้องระวังมากๆเลยนะคะเรามักจะเข้าใจผิดคิดว่า put to sleep แปลว่าพาสิ่งนี้เข้านอน I put my dog to sleep นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่เลยค่ะ put someone หรือ put something to sleep เนี่ยนะคะมันจะมีความหมายว่าใส่ยานอนหลับให้เขาเพื่อให้เขาเนี่ยตายอย่างสงบนะคะหรือมีความหมายเหมือนคำว่า euthanasia นะคะ euthanasia ก็คือการ euthanize ก็คือให้เขาตายอย่างสงบนั่นเองคำว่า eu เนี่ยนะคะแปลว่าดีมาจากภาษากรีกนะคะ thana เนี่ยแปลว่า sleep ให้เขานอนอย่างดีก็คือจากไปอย่างสงบนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องระวังมากๆเลยเวลาใช้สำนวนภาษาอังกฤษอันนี้ค่ะเวลาที่บอกว่า I will put my baby to sleep อ้าวพูดอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าจะฆ่าลูกตัวเองนะคะเราควรจะใช้ว่า I put my baby to bed ค่ะก็คือเดี๋ยวฉันต้องไปส่งลูกเข้านอนก่อนนะคะการที่เราเนี่ยนะจะส่งลูกเข้านอนกล่อมลูกนะคะเราใช้คำว่า put my baby put my kid to bed นั่นเองนะคะ I will put my kid to bed นะคะอย่าใช้คำว่า I put my kid to sleep นะคะไม่งั้นเนี่ยนะคะโอ้โหลูกคงแบบไม่กล้าเข้านอนเลยต่อมานะคะในคำที่คนไทยใช้ผิดบ่อยๆเลยอะค่ะ คำนี้ค่ะเป็นคำที่ใช้ทุกวันใช้ในชีวิตประจำวันเลย ก็คือคำว่าทำคำว่าทำในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมีตั้งแต่คำว่า make แล้วก็คำว่า do แต่ make กับ do ใช้แทนกันไม่ได้นะคะเวลาที่เราต้องการทำงานบ้าน เราจะใช้คำว่า do housework ทำการบ้านส่งอาจารย์ที่โรงเรียน ที่มหาวิทยาลัยเราก็ใช้ do homework เวลาที่เราทำหน้าที่ของเราเราใช้ do duty ทีนี้เวลาที่เราต้องการพูดว่าเราทำผิดไปแล้ว เราก็จะใช้คำว่า make mistake นะคะ make เนี่ยนะคะกับ do มันต่างกันยังไงกันแน่นะคะคำว่า make เนี่ยจะมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า create มันเป็นการสร้างใหม่ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการ make money นะคะการที่เราเนี่ยสามารถหาเงินได้เยอะเราใช้ make money หรือใช้อย่างหนึ่งว่า make fortune When he is wealthy, he make a lot of fortune นะคะตอนที่เขาประสบความสำเร็จร่ำรวยมากๆเลยอ่ะหาเงินได้เยอะมากเลย แต่แปลกๆค่ะ เวลาที่เราใช้กับคำว่า business เนี่ยเราใช้คำว่า do business นะคะ make เนี่ยแปลว่าสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ do เนี่ยเป็นการทำในสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่แล้ว เนี่ยค่ะคือคำในชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะที่เราเห็นผ่านหน้าผ่านตาทุกวันเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจ เพราะว่าเรารู้ละว่ามันมีที่มายังไงนะคะในช่วงของ Daily English นะคะที่ต้องการที่จะเพิ่มความมั่นใจเป็น Confident English ให้กับทุกคนนะคะพลาดไม่ได้ในการติดตามในทุกๆสัปดาห์นะคะ